สวัสดีค่ะเพื่อนๆทักทายค่ะ <laughs> วันนี้มาเดินที่ ริมแม่น้ำค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศวันนี้อากาศดีมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเดินเล่นกันค่ะ ชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้เขียวขจีไปหมดค่ะ ไปทางไหนก็มีแต่ความเขียวขจี ตอนนี้นะคะ ยี่สิบแปด องศาค่ะเพื่อนๆ ร้อนได้ใจเหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูผลไม้ข้างทางค่ะ อ่า อะไรนะเขาเรียกว่า เป็นผลไม้ป่านะคะ เป็นบู แบล็คเบอร์รี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ป่า เดี๋ยวนะคะ เดินไปทั่วๆค่ะ <laughs> ยังไม่เจอตอนนี้นะคะเพื่อนๆ แบล็คเบอร์รี่ป่า โอ้ อันนี้ยังไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่ป่านะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเจอ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่ลูกดำๆเหมือนพริกไทยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ แดงๆดำๆ นี่ค่ะ เป็น ผลไม้ข้างทางนะคะ นิดว่าไม่น่าจะกินได้นะคะ แต่สวยดีค่ะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศนะคะ ข้างคลองดานูฟค่ะ บรรยากาศริมน้ำ นี่เยอะ รับลมหน่อยค่ะ ถ้าลมมานี่เย็นสดชื่นมากๆค่ะเพื่อนๆ เย็นสบายสบาย ริมน้ำ เออ นี่ดอกกุหลาบป่าค่ะเพื่อนๆ ดอกกุหลาบป่าที่นิดเคยทำวิดีโอไปนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาเป็นลูกค่ะ นี่ค่ะ ลูกของเขานะคะ เออ เดี๋ยวก่อน นี่ เป็นเมล็ดนะคะ เมล็ดเขียวๆค่ะ เดี๋ยวถ้าเขาแก่เขาจะเป็นสีเหลืองสีส้มนะคะ ส้มเหลืองแดงประมาณนี้ค่ะ อันนี้ ดอกเขาร่วงเขาก็จะเป็นเมล็ด อันเนี้ย ทำเป็นชาได้นะคะ นิดไปถามอากูมานะคะ ถ้าเขาสุกแล้วเอาเป็นชาแล้วก็รสชาติเขาจะเปรี้ยวๆนะคะ มีวิตามินซีสูงมากค่ะ วิตามินซีไม่ใช่วิตามินสู <laughs> วิตามินซีสูงมากค่ะ บรรยากาศ โอ้ย นี่ค่ะ เขียวขจีค่ะ ลมเย็นมากๆเลย ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะ ที่เดินมาเป็นเพื่อนนิดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ